สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาชมไฟนะจ๊ะ มาชมไฟที่ shopping center นะจ๊ะ ตรงที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นที่จอดรถนะจ๊ะ ก็ครั้งก่อนเรามาเก็บวอลนัทนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่ shopping center แบบนี้ละจ๊ะแล้วก็และวันนี้เขามีไฟด้วยจ้ะมีไฟให้ชม ไปชมไฟค่าเข้าคนละ 8 ปอนด์จ้า เนี่ยจ้ะก็จะไปชมตรงนี้ ส่วนที่มองเห็นอยู่นี้ก็ที่เก็บวอลนัทเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะต้นของเขา ก็เพิ่งไปดูมาหมดไปแล้วจ้ะไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียว ก็คาดว่าพวกน้องกระรอกแล้วก็คนมาเก็บเอานะจ๊ะ ก็เลยไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยจ้ะไปชมไฟกันเลยจ้า วันนี้ใช้ในการเดินทาง 30 นาทีจ้ะ รถจะติดไปสักหน่อย ถ้ารถไม่ติดก็ 25 นาทีก็ถึงแล้วจ้า และแล้วเราก็เข้ามาถึงที่ชมไฟแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ เราก็ book ออนไลน์นะจ๊ะ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งที่นี่ก็มืดแล้วนะจ๊ะ ก็มืดขนาดนี้แหละจ้ะ ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ นี่นะจ๊ะ ก็มีดนตรีด้วยโอ้สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดีใจ ถึงจะเร็วไปหน่อย แต่ก็อยากมาชมจ้ะคริสต์มาสก็เหลืออีกเดือนกว่าๆ แต่เราก็มาชมก่อนนะจ๊ะ จะได้เห็นก่อนใครเพื่อน เขาก็เปิดไม่กี่วันเองจ้ะ พอเขาตกแต่งเสร็จแล้วก็เปิดไม่กี่วันเอง ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เข้าไปชมกันเลยจ้า Thank you. ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เข้าไปเลยโหตื่นเต้น ปีที่แล้วก็มาจ้ะแต่ไม่สวยขนาดนี้ เห็นเขาบอกว่าปีนี้สวยสวยกว่าปีที่แล้วนะจ๊ะ อยากเข้าไปชมข้างในจังเลยจ้ะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็แค่ทางเข้าเองนะจ๊ะ นี่แค่ทางเข้าเองจ้ะ ข้างในก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆก็ให้เห็นอยู่ไกลๆเนี่ยจ้ะ ก็มีสีม่วงสีส้มอยู่โน่นนะจ๊ะ สุดยอดสุดยอดจ้า เขาก็มีพระจันทร์ครึ่งซีกด้วยละจ้ะ เนี่ยจ้ะ ครึ่งซีก แล้วก็มีไฟหลายๆสีด้วยกันนี่จ้ะ ส่วนนี้ก็ทางเข้าเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ นี่ทางเข้าจ้า นี่ก็ต้นไม้ก็มีไฟ มีไฟแบบนี้ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นประตูเข้าสวนนะจ๊ะ ก็เข้าไปชมข้างใน ก็มีต้นไผ่จ้ะ ต้นไผ่สองข้างทาง ก็มีไฟ ไฟสีม่วงๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ เข้ามาแบบนี้ ต้นไม้ก็นี่แหละจ้ะ ก็มีไฟด้วย มีไฟกระพริบ นี่จ้ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากจ้ะ นานๆ มีครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งจะมาชมครั้งหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นลูกฟุตบอลใหญ่ๆนะจ๊ะ คนเข้าไปได้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เปลี่ยนสี หลายๆสีด้วยกันเนี่ยจ้ะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปจ้ะ เข้าไปในลูกบอลเนี่ยจ้ะ ก็ใหญ่เหมือนกันจ้ะ ยืนได้หลายคนอยู่ข้างในนี่ นี่จ้ะ ก็ประตูออกทางนี้ นี่จ้ะ ถ้ามาคนเดียวก็คงไม่กล้านะจ๊ะ พอดีวันนี้เป็นวันจันทร์นะจ๊ะ เรามาคนก็ไม่ค่อยเยอะ ก็ดีมากๆเลยจ้ะ ก็ดีกับการถ่ายทำวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าคนเยอะก็ถ่ายทำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่จ้ะ โดยเฉพาะถ้ามีเด็กด้วยแล้ว ก็ยิ่งถ่ายทำยากจ้ะ พยายามไม่ให้ติดพวกเขาไปในวิดีโอด้วยนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำตกนะจ๊ะ น้ำตก เขาก็เอาไฟใส่ไว้ข้างในก็สวยดีจ้ะ ก็มีไอน้ำออกมาด้วย ควันไฟนะจ๊ะ ออกมาด้วย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ตอนกลางวันเขาจะไม่มีสีจ้ะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ แต่นี่เขาเป็นสีอยู่ข้างใน ตอนกลางคืนจะสวยมากเลยจ้ะ แล้วก็มีน้ำไหลออกมาข้างนอกแบบนี้จ้า เดี๋ยวไปชมที่อื่นๆกันเลยจ้า ไปชมที่อื่นๆกันเลย ส่วนนี้ก็เป็นต้นตาลจ้ะเขามีควันออกมาด้วยเนี่ยจ้ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ใบพัดเขาก็หมุน หมุนแบบนี้จ้ะ ลำต้นของเขาก็เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวเอาช่วงนี้เขาก็ปิดแล้วจ้ะปิดไฟแล้ว
Start again.
เฮีย เดี๋ยวเปิดอีกครั้งหนึ่งจ้ะเนี่ยจ้ะ เราต้องปิดแล้วก็เปิดจ้ะเออปิดเปิดแล้วเขาก็ปิดของเขาเองจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็หมุนไป นี่จ้ะเดี๋ยวเขาก็ปิดของเขาเอง ปุ่มของเขาก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ปุ่มที่เปิด นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นไฟหลายๆสีด้วยกันจ้ะเป็นต้น willow tree ลำต้นของเขา นี่จ้ะเขาก็แขวนขึ้น แขวน ส่องไฟขึ้นไปข้างในนะจ๊ะเขาไม่ได้แขวน ส่องขึ้นไปนะจ๊ะ เนี่ยจะดวงไฟที่เขาส่องขึ้นไปก็มีหลายๆสีเนี่ยจ้ะสีเขียวสีส้ม พวกนี้ก็ส่องไป นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นสีส้มจ้ะ นี่ก็ทางเดิน อีกที่หนึ่งจ้า ก็เดินเข้าไป ส้มก็ไปเก็บกิน แอปเปิลปูนะจ๊ะเพื่อนๆอร่อยดีเปรี้ยวๆหวานๆ นี่แหละจ้ะเขาก็มี ที่ให้นั่งด้วย ไฟ สองข้างทาง ส่วนที่เห็น เป็นหลังคาอยู่พวกนี้ก็เป็นร้านขายของนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ส่วนนี้ก็อยู่ข้างหน้าเป็นสวนนะจ๊ะเป็นสวน ดูแล้วรู้สึกวันนี้จะเป็น สวนส่วนตัวของเราเลยจ้ะดูชมไฟส่วนตัวของเรา และเขามี ลูกน้ำเต้าด้วยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะลูกน้ำเต้า เขาก็มี โชว์นะจ๊ะ โชว์อยู่ข้างหน้ากระท่อมนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ แบบนี้ต้องเอาไปแกง <laughs> ไปแกงไม่ได้จ้ะเพื่อนๆเขาเอามาโชว์ เขาเอามาโชว์ เดี๋ยวเขาจะหาว่าลักขโมยน้อย ชอบมากเลยจ้ะเพื่อนๆที่คนไม่เยอะถ้าคนเยอะก็ อย่างที่บอกนะจ๊ะถ่ายทำไม่สะดวก ช่วงนี้ก็ถ่ายทำได้ดีมาก คล้ายๆเป็นสวนไฟส่วนตัวเลยจ้า สีส้ม สีส้มสุดยอดเลยจ้ะ จ้ะ สีส้มต้นไม้ แล้วก็เป็น รูปดาวใหญ่ๆนี่จ้ะ ส่วนนี้ก็ shopping center นะจ๊ะร้านขายของ ให้เห็นจะจะ นี่จ้ะ ต้นไม้นี่ก็สวยจ้ะ นี่จ้ะ ปีที่แล้วก็ไม่สวยขนาดนี้จ้ะปีนี้สวยกว่าเห็นเขาบอก แล้วปีที่นี้ ปีนี้แพงด้วยจ้ะปีที่แล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่จ้ะคนละ5 ปอนด์เอง ส่วนนี้ก็เป็น สีบานเย็นจ้ะ ต้นไม้สีบานเย็น นี่จ้ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้านี่จ้ะ ข้างบนเขา ก็นี่แหละจะไฟ ของเขาส่องขึ้นไป เอาพอเอากล้องเข้าไปใกล้ๆแล้วก็สีไม่สวยเลยจ้ะก็เลยต้องเอาออก โอ้ นี่สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ นี่แหละจะทางเข้าทางเดิน เขาเป็นเสียงดนตรีนะจ๊ะ แล้วก็ไฟก็ สว่างนะจ๊ะ แต่ไฟคริสต์มาสที่อังกฤษก็สวยสู้ที่ประเทศอเมริกาไม่ได้จ้ะ ที่ประเทศอเมริกาสวยกว่าจ้ะ ส้มเคยเห็นคลิปของเพื่อนๆสวยมากๆเลยจ้ะ อันนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ ก็เขาทำได้ขนาดนี้ เสียงดนตรีก็ดังมากเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ โอ้มีควันไฟด้วย นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็น ต้น Christmas tree พูดได้นะจ๊ะ ก็มีอยู่สองคนด้วยกันจ้ะเขาก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษจ้านี่จ้ะ
The alphabet. Good guess.
นี่จ้ะ
Your turn, Twiggy.
What says O O O?
I don't know.
Santa walking backwards.
Obviously.
ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชมข้างในกันเลยจ้าชมต้นไม้พูดได้แล้ว ข้างในก็เป็นสวนญี่ปุ่นนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็หลายๆสีด้วยกัน
Go for it.
ในสวนญี่ปุ่นเขาจัด สีสันได้สุดยอดเลยจ้า นี่แหละจ้ะสีเขียว สีแดง สีฟ้า สีชมพูตัดกัน
Never known the next night
เนี่ยจ้ะ
stove.
แล้ว ทางโน้นก็คาดว่าเป็นทางออกจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะออกไปก็ต้องเข้าไปชม ในนี้ก่อนนะจ๊ะสวนญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่น นี่นะจ๊ะ ตอนกลางวัน เราเข้ามาชมก็สวยจ้ะสีก็สวยใบไม้เปลี่ยนสี
The village life was simple and serene, save only for Oni, mischievous being
นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น
jeered and
ไฟแล้วก็ต้นไผ่ทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆต้นไผ่
Folk had become quite
ต้นไผ่ต้นเล็กๆนี่จ้ะ
Momo child was by now a handsome young man and decided to do whatever he can to journey some friends on this journey too.
ตอนที่เขาติดไฟ
Monkey.
ในสวนญี่ปุ่นแห่งนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ
Pleasant and they talked and they talked.
นี่จ้ะสีแดงๆก็มีก้อนหิน
It lasted them long and most made them quite strong.
ก้อนหินก้อนใหญ่
The Oni Island fort and knew that a battle would soon be fought.
ๆจ้ะ เขาก็ ขนมานะจ๊ะเพื่อนๆก้อนหินแบบนี้เนี่ยจ้ะ ก็เป็นทั้งก้อนเลยก็ขนมาจากที่อื่นนะจ๊ะ ก็เอามาตกแต่งสวนญี่ปุ่น
Save Momo, and friends didn't have long to go before they watched the retreating foe.
แล้วนี่ก็ไฟ นี่จะเป็นสีส้มจ้ะสีส้ม
Fighting and walked triumphant through dragons,
กับต้นสนนะจ๊ะ ต้นสน
This battle day. The evil Oni had fled away, the Oni departed, and some changed their ways.
นี่จ้ะ
Their island home now sees better days.
แล้วนี่ก็เป็นก้อนหินด้วยจ้ะเนี่ยจ้ะ
The trouble with mischievous minds.
ก้อนหินที่เขา
Two could not repair their
เอามาตกแต่งที่นี่นะจ๊ะ
lost were. Momo went home with treasures that were stolen.
นี่เป็นสีเขียวจ้ะสีเขียว
The companions are now all relieved at winning, the villagers rejoice, and new beginning.
ส่วนนี้ก็เป็นสีม่วงๆจ้ะ
Like piped pipers danced and sang as such happiness arrived in the
สีม่วง
Their world since then
อันนี้ก็เป็นก้อนหินอีกจ้ะเป็นสีส้มๆสีส้มอมแดงจ้ะ ก็เผยให้เห็นก้อนหินนะจ๊ะ ที่เขามาตกแต่ง
There lived a woman and a man. They lived beneath the shadow of mountain highs, where cloudy wisps would pass them by. The village home could just be seen between the mountains and the
นี่ก็ข้างหลังของก้อนหินนะจ๊ะที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้
Oh, how they loved their wooded land. Their love was so strong for all to see. Their held hands so tight show their unity.
ตรงนั้นก็ต้นสนจ้ะนี่จ้ะต้นสน
Despite their love, no child that they got wiser gods would have their say from on high. Down rumbling river, Peach came forth to be the giver. Tara is the name
สีนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ
Peach seed boy, good looking and mild.
คล้ายๆอุโมงค์
Boy then grew strong and broad and tall and gave such pleasure to them all.
เดี๋ยวจับภาพเนี่ยจ้ะ
The village life was simple and serene, save only for Oni, mischievous beings. Oni jeered and scorned and lived only for theft. The village folk had become
ก็เจอทางออกแล้วไปเลยจ้ะเพื่อนๆ มีพบก็ต้องมีจาก
All can during the visit to
ก็ดีใจที่ได้มาชมนะจ้ามาชมตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็คนไม่เยอะนะจ๊ะคนไม่เยอะ ถ้าใกล้ๆคริสต์มาสแล้วคนจะเยอะมากเลยจ้า มีพบก็ต้องมีจากจ้ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมจ้า บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขนะจ๊ะสวัสดีจ้า